สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้นะครับ เปิดเรื่องมานี้น่าตื่นเต้นเลย คือมีภาพปฏิบัติการลับกลางดึกในไครเมีย ที่ตอนนี้รัสเซียยึดครองอยู่ แล้วก็มีหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนนะครับ ชื่อเรียกกันเล่น ๆ ข้างในว่าหน่วยปีศาจเนี่ยเขาใช้ฝูงโดรน เข้าไปโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แบบรัสเซียเขาภูมิใจมากเลย ที่ว่าทันสมัยที่สุดอย่าง S-400 นะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เรื่องที่เราจะมาลงรายละเอียดกันวันนี้ ก็คือเหตุการณ์ในคืนวันที่ 27 ตุลาคม 2025 นะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย โดรนยูเครนพุ่งเป้าโจมตีสถานีเรดาร์สำคัญสำคัญของรัสเซียไป 3 แห่งเลย แล้วก็มีเรือเร็วโจมตี BK-16 อีกหนึ่งลำด้วยในแหลมไครเมีย
อือหือ หลายเป้าหมายเลยนะคะ
แต่ประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจมากๆ เลยนะครับ คือคำถามที่ว่าโดรนพวกนี้มันบินผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ที่แบบขึ้นชื่อว่าเก่งมากๆ เนี่ยเข้าไปได้ยังไง คือระบบที่ใครๆ ก็คิดว่ามันน่าจะเจาะเข้ายากมาก
นั่นสิคะ S-400 นี่ถือเป็นตัวท็อปเลยนะ
ๆ ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองไล่เรียงข้อมูลกันดูจากพวกแหล่งข่าว บทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เราพอจะหามาได้นะครับ เรามาดูกันว่าปฏิบัติการนี้มันเป็นมายังไง เทคนิคที่เขาใช้คืออะไรกันแน่ แล้วผลลัพธ์มันส่งผลกระทบแค่ไหน และที่สำคัญเลย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสงครามยุคใหม่ได้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องการที่เอาเทคโนโลยีที่อาจจะดูราคาถูกกว่า ไปสู้กับระบบป้องกันที่ราคาแพงมหาศาลได้
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
มาเริ่มกันที่รายละเอียดปฏิบัติการคืนนั้นเลยนะครับ คืนวันที่ 27 ตุลาคม 2025 ที่ทางแหล่งข่าวในยูเครนเขาเรียกว่า คืนแห่งปีศาจนะครับ
ชื่อดูดุดันมากเลยนะคะ
ครับ เป็นการประสานงานกันระหว่างหน่วยโดรนของกองทัพอากาศยูเครน กับหน่วยข่าวกรองทางทหาร หรือที่เรียกว่า HUR เป้าหมายนี้ชัดเจนมากครับ คือต้องการทำลายระบบเรดาร์ ซึ่งก็เหมือนเป็นดวงตาของรัสเซียในแถบทะเลดำตอนเหนือ แล้วก็ไครเมียเลย
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายที่ถูกโจมตีเนี่ยมีความสำคัญมาก ๆ จริง ๆ เป็นเรดาร์หลัก 3 ระบบเลยนะคะที่ทำงานเชื่อมกันอยู่ คือป้อนข้อมูลให้กับระบบป้องกันภัยทางอากาศโดยเฉพาะ S-400 ในพื้นที่นั้น ก็จะมี 1 คือเรดาร์ 96 LO6 ค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะในการตรวจจับแล้วก็ชี้เป้าให้ S-400 2 คือเรดาร์ PAT Terek ตัวนี้จะใช้คลื่นยาวหน่อยทำให้มีจุดเด่นคือตรวจจับพวกเครื่องบิน Stealth ที่เรดาร์ปกติอาจจะมองไม่เห็นได้ดีกว่า แล้วก็ 3 คือเรดาร์ 55Z6U Nebo U ค่ะ ตัวนี้เป็นเรดาร์เตือนภัยระยะไกลมากๆ เปรียบเหมือนดวงตาหลักเลยที่มองได้ไกลเป็นร้อยๆกิโลเมตร การที่ทำลาย 3 ตัวนี้ได้พร้อมๆ กันเนี่ย มันเลยส่งผลกระทบเป็นวงกว้างกับเครือข่ายป้องกันของรัสเซียเลยค่ะ
อืมแสดงว่าเลือกเป้ามาอย่างดีเลยนะครับ แล้วข้อมูลบอกว่าปฏิบัติการนี้ใช้โดรนหลายสิบลำเลย ส่งจากทางฝั่งตะวันตกของยูเครนข้ามทะเลดำเข้าไป
ค่ะ บินข้ามทะเลเลย
เรื่องการนำทางก็น่าสนใจนะครับ คือไม่ได้ใช้แค่ GPS อย่างเดียว แต่เขาผสมผสานกับระบบอินฟราเรดด้วย
อ๋อ ใช้ผสมกันเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อให้มันแม่นยำขึ้น แล้วก็ยากต่อการถูกตรวจจับ หรือว่าถูกก่อกวนสัญญาณด้วยนะครับ
อืม ฉลาดมากเลย
แต่ประเด็นที่น่าทึ่งที่สุดอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกเลย คือมันผ่านระบบป้องกันเข้าไปได้ยังไง บริเวณนั้นเนี่ยมีทั้งระบบ Pantsir S1 ที่เขาออกแบบมาเพื่อยิงสกัดโดรนระยะใกล้โดยเฉพาะเลยนะ แถมยังมี S-400 คุ้มกันอยู่อีกชั้นใหญ่
ใช่ค่ะ มีการป้องกันแน่นหนามาก
ๆ แต่รายงานจากฝั่งยูเครนเขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยยิงสกัดไม่ได้เลยนะ ก่อนที่โดรนจะไปถึงเป้าหมาย มันเป็นไปได้ยังไงครับ หรือว่าจริง ๆ แล้ว S-400 มันมีจุดอ่อนที่เราไม่รู้ หรือว่าเป็นเพราะตัวโดรนเองที่มันพิเศษมาก
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ คือนักวิเคราะห์เขาก็ชี้ไปที่ปัจจัยหลาย ๆ อย่างผสมกันนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือตัวโดรนเองค่ะ มีรายงานว่านี่เป็นโดรนรุ่นใหม่ ที่มีความสามารถน่าสนใจคือ มันเปลี่ยนเส้นทางการบินได้แบบเรียลไทม์อะค่ะ
เปลี่ยนเส้นทางได้เองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือมันไม่ได้บินตรงๆตามแผนที่ตั้งไว้เป๊ะๆ แต่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางเองได้ตลอดเวลา ทำให้ระบบป้องกันของรัสเซียสับสนในการติดตาม แล้วก็ล็อกเป้าได้ยากขึ้น เหมือนเล่นซ่อนแอบกันกลางอากาศเลย
อ๋อ เข้าใจละ
อย่างที่ 2 คือเรื่องยุทธวิธีค่ะ มีการใช้กลยุทธ์บินต่ำมากๆ เลียดผิวน้ำหรือพื้นดินไปเลย เพื่อหลบเรดาร์ภาคพื้น แล้วก็อาจจะมีบางลำที่บินวนหลอกล่อ ดึงความสนใจระบบป้องกันไปทางอื่นก่อน แล้วฝูงหลักค่อยพุ่งเข้าเป้าหมายจริง เป็นการผสมกันระหว่างเทคโนโลยีกับการวางแผนที่แบบแยบยลมากๆค่ะ
โอ้โห แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีโดรนอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของกลยุทธ์ที่ใช้ร่วมด้วยนี่เอง แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ๆ ล่ะครับ มีอะไรมายืนยันได้บ้าง
มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือมีภาพถ่ายดาวเทียมเชิงพาณิชย์ ที่เขาเผยแพร่หลังเหตุการณ์นะคะ มันแสดงให้เห็นความเสียหายบริเวณที่ตั้งของสถานีเรดาร์เลย โดยเฉพาะตรงที่ตั้งของเรดาร์เนโบยู ทางตอนเหนือของไครเมีย ภาพมันชี้ให้เห็นเลยว่าโครงสร้างพื้นฐานตรงนั้นเสียหายหนักมาก คาดว่าตัวเรดาร์เองน่าจะใช้งานไม่ได้แล้ว หรืออย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาซ่อมแซมนานพอสมควรเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งการสูญเสียเรดาร์เตือนภัยระยะไกลตัวนี้ไปเนี่ย ถือว่าส่งผลกระทบหนักต่อการเฝ้าระวังของรัสเซียในพื้นที่นั้นเลยค่ะ
แล้วก็ได้มีแค่เรดาร์ใช่ไหมครับ เหมือนจะมีเป้าหมายอื่นโดนด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากเรดาร์ 3 ระบบนั้นแล้วนะคะ โดรนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยยังประสบความสำเร็จในการโจมตีเรือเร็ว โจมตีลำเลียงพลแบบ BK-16 ที่จอดอยู่ใกล้ๆชายฝั่งด้วยค่ะ
อ๋อ มีเรือโดนด้วย
ค่ะ ทาง HRU ของยูเครนเขาได้เผยแพร่คลิปวิดีโอจากตัวโดรนเองเลยนะ แสดงภาพตอนที่มันพุ่งชน เกิดระเบิดแล้วก็ไฟไหม้รุนแรงเลย เรือ BK-16 นี่ถึงแม้จะลำไม่ใหญ่มากแต่ว่ามันมีความสำคัญในการเคลื่อนย้ายพวกหน่วยรบพิเศษ หรือว่าปฏิบัติการแทรกซึมตามแนวชายฝั่งอะค่ะ การสูญเสียเรือลำนี้ไปก็กระทบต่อความคล่องตัวทางยุทธวิธีของรัสเซียในทะเลดำไปไม่น้อยเลยค่ะ
เข้าใจครับ พอปฏิบัติการสำเร็จปุ๊บเนี่ย เสียงจากฝั่งยูเครนก็ออกมาทันทีเลย ทางโฆษก HRU นี่ประกาศเลยนะครับว่า นี่เป็นหนึ่งในภารกิจโดรนที่สำเร็จที่สุด
อืม
แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่า ระบบป้องกันรัสเซียเจาะได้ แล้วก็ไม่มีที่ไหนในไครเมียปลอดภัยอีกต่อไป คือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจครั้งใหญ่ให้ฝั่งยูเครนเลย
ใช่ค่ะ ส่วนทางฝั่งรัสเซียก็เป็นไปตามแนวทางที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ กระทรวงกลาโหมเขาก็ออกมารายงานสั้นๆ ว่ามีการโจมตีด้วยโดรนจริง แต่ว่าส่วนใหญ่ถูกสกัดกั้นได้
อ๋อ บอกว่าสกัดได้
ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมายืนยันคำกล่าวอ้างนั้นนะคะ ส่วนสื่อของรัฐอย่าง RIA Novosti หรือ TASS เนี่ย ก็รายงานแค่ว่าได้ยินเสียงระเบิด ไม่ได้ลงรายละเอียดความเสียหายอะไร ซึ่งก็สอดคล้องกับรูปแบบการควบคุมข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะเรื่องความสูญเสียทางทหารของรัสเซียเขานะคะ
ครับ ก็เป็นไปตามคาดเรื่องนี้ แน่นอนว่าไม่ได้อยู่แค่ในยูเครนกับรัสเซียสองฝ่ายนะครับ เสียงสะท้อนจากนานาชาติก็น่าสนใจเหมือนกัน โดยเฉพาะจากพันธมิตรหลักๆของยูเครน
ถูกต้องค่ะ ชาติตะวันตกอย่างสหราชอาณาจักรสหรัฐเนี่ย ก็ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนสิทธิในการป้องกันตัวเองของยูเครนนะคะ คือถึงแม้จะไม่ได้ยืนยันว่าเกี่ยวข้องโดยตรงหรือเปล่า แต่ก็เน้นย้ำว่าการโจมตีเป้าหมายทางทหารในดินแดนที่ถูกยึดครองเนี่ย เป็นสิ่งที่ยูเครนทำได้ตามกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ
ครับ
อย่างกระทรวงกลาโหมอังกฤษก็แถลงชัดเจนทำนองนั้นเลยค่ะ ขณะที่รัสเซียเองก็ตอบโต้ตามฟอร์ม คือกล่าวหาว่ายูเครนใช้เทคโนโลยีตะวันตกมาโจมตีพลเรือน ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับหลักฐานที่ชี้ว่าเป้าหมายเป็นทหารล้วนๆนะคะ
ครับผม กลับมาที่ตัวผู้ปฏิบัติการนิดนึงครับ ชื่อหน่วยปีศาจเนี่ย ฟังดูขลังแล้วก็น่ากลัวดีนะครับ มันมีความเป็นมายังไงครับ ชื่อนี้
อ๋อ ชื่อนี้จริงๆ แล้วไม่ใช่ชื่อทางการนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ แต่เป็นชื่อที่ทหารในหน่วย HUR บางส่วนเขาใช้เรียกหน่วยตัวเองกันแบบไม่เป็นทางการนะคะ มันก็สะท้อนลักษณะภารกิจที่ต้องทำ คือเป็นปฏิบัติการลับในพื้นที่อันตราย ในดินแดนข้าศึก โจมตีเป้าหมายสำคัญทางยุทธศาสตร์ ก็เหมือนหน่วยพิเศษในตำนานอื่นๆนั่นแหละค่ะ ที่มักจะมีชื่อเรียกที่สื่อถึงความลับความเก่งกาจอะไรทำนองนั้น
อ๋อ เป็นชื่อเล่นกันภายใน แล้วหน่วยนี้เขามีความพิเศษยังไงบ้างครับ พอจะมีข้อมูลไหม
มีข้อมูลว่าหน่วยเนี้ยนะคะ ได้รับการฝึกร่วมกับหน่วยรบพิเศษของนาโต้ด้วยทำให้มีทักษะแล้วก็ยุทธวิธีที่ค่อนข้างทันสมัยเลยทีเดียว
ฝึกกับนาโต้เลย
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องเทคโนโลยีก็น่าสนใจตรงที่ว่าไม่ได้พึ่งพาของตะวันตกอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการผสมผสานกันระหว่างโดรนที่พัฒนาเองในยูเครน กับชิ้นส่วนสำคัญสำคัญอย่างพวกชิปนำทาง หรือระบบควบคุมประสิทธิภาพสูงที่มาจากตะวันตก
ผสมผสานกัน
ค่ะ หน่วยนี้เคยสร้างชื่อมาแล้วนะคะ จากปฏิบัติการใหญ่ๆ ก่อนหน้านี้ อย่างเช่นการโจมตีสะพานเคิร์ชหรือว่าฐานทัพอากาศซากีในไครเมียทำให้ทางรัสเซียมองว่าหน่วยนี้เหมือนเป็นหน่วยผีอะค่ะ ที่แบบคาดเดาไม่ได้แล้วก็รับมือยากมากๆ
โห ฟังดูเก่งจริง ๆ ครับ การที่หน่วยนี้สามารถเจาะระบบ S-400 ได้สำเร็จด้วยโดรนเนี่ย มันส่งผลในเชิงยุทธศาสตร์ยังไงบ้างครับ
ผลกระทบมีนัยสำคัญเลยค่ะ การทำลายเรดาร์หลัก 3 ระบบนี้ไปพร้อมๆกันเนี่ย มันเหมือนกับการปิดตาระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียในพื้นที่สำคัญไปชั่วคราวเลยนะคะ
ปิดตาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำให้เกิดช่องโหว่หรือทางเดินที่ปลอดภัยขึ้นสำหรับยูเครนในการที่จะส่งโดรน หรืออาจจะเป็นขีปนาวุธร่อนเข้าไปโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปได้ง่ายขึ้น เช่น พวกฐานทัพเรือที่เซวัสโตโปลหรือเมืองสำคัญอื่นๆในไครเมียนะคะ บอดไปเลยในบางพื้นที่แล้วก็บางระดับความสูงด้วย มันก็เลยเปิดโอกาสให้ยูเครนฉวยจังหวะเนี้ยโจมตีเป้าหมายอื่นได้ ถ้าหากรัสเซียยังซ่อมแซมหรือว่าหาตัวใหม่มาแทนที่ได้ไม่เร็วนัก ช่องว่างตรงนี้ก็จะยังคงอยู่สร้างความได้เปรียบให้ยูเครนต่อไปได้ค่ะ
แสดงว่าเป็นการสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีที่จับต้องได้จริง ๆ เลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนาโต้บางคนนะคะ ปฏิบัติการนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญเลย มันแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ ระหว่าง เทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความกล้าหาญของยูเครน ที่สำคัญคือมันตอกย้ำแนวคิดเรื่องสงครามออสมัน asymmetric warfare นะคะ ที่ฝ่ายที่ดูเหมือนจะด้อยกว่า สามารถใช้เทคโนโลยีที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า อย่างเช่นโดรน ซึ่งราคาถูกกว่ามาก เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มาสร้างความเสียหายให้กับระบบอาวุธราคาแพงมหาศาลแล้วก็ซับซ้อนอย่าง S-400 ได้
ครับ โดรนราคาถูกสู้กับระบบราคาแพง
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้ยังชี้ให้เห็นด้วยว่ารัสเซียอาจจะต้องเร่งพัฒนา แล้วก็ปรับปรุงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ EW ของตัวเองอย่างจริงจังเลยนะคะ
EW นี่คือพวกก่อกวนสัญญาณใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พวกระบบที่ใช้ก่อกวนสัญญาณ ควบคุมหรือสัญญาณนำทางของโดรน เพื่อที่จะรับมือกับภัยคุกคามจากโดรนยุคใหม่ที่มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ
แล้ว feedback ในยูเครนเองล่ะครับ หลังจากมีข่าวนี้ออกมาเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหแน่นอนเลยค่ะว่าข่าวนี้สร้างขวัญและกำลังใจอย่างมากเลยในยูเครน ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ออกมากล่าวชื่นชมความกล้าหาญแล้วก็ความแม่นยำของทหารเลยนะคะ โดยบอกว่านี่เป็นอีกก้าวสู่ชัยชนะ
ครับ
ในโซเชียลมีเดียเอง #DemonUnit นี่ก็ได้รับความนิยมมาก ๆ เลย มีการแชร์คลิปแชร์ข้อความสนับสนุนกันอย่างกว้างขวางเลยค่ะ สะท้อนถึงความภาคภูมิใจแล้วก็ความหวังที่เพิ่มมากขึ้นของคนยูเครนค่ะ
เอาล่ะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันมาในวันนี้นะครับ ปฏิบัติการของหน่วยปีศาจในคืนวันที่ 27 ตุลาคม 2025 เนี่ย ก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่น่าจับตามองมาก ๆ ของยูเครนเลยทีเดียว การที่เขาใช้โดรนทำลายระบบเรดาร์สำคัญไปถึง 3 ระบบ แล้วก็เรือ BK-16 ได้อีกเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความเสียหายทางวัตถุนะครับ แต่มันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เขาว่าทันสมัยแล้วก็แพงระยับอย่าง S-400 เนี่ย ก็มีช่องโหว่เหมือนกัน แล้วก็สามารถถูกเอาชนะได้ด้วยเทคโนโลยีโดรนและยุทธวิธีที่เหมาะสม
ใช่เลยค่ะ ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ เหตุการณ์นี้มันสะท้อนภาพสงครามยุคใหม่ได้ชัดเจนจริง ๆ ที่โดรนซึ่งราคาเข้าถึงง่ายขึ้น ข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำ แล้วก็ความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการเนี่ยกำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อย ๆ เลย มันคือสงครามอสมมาตรในทางปฏิบัติจริง ๆ ที่ฝ่ายเล็กกว่าสามารถใช้เทคโนโลยีมาพลิกเกมสู้กับมหาอำนาจได้ แล้วมันก็ท้าทายความเชื่อเดิมๆ เกี่ยวกับความเหนือกว่าทางทหารและเทคโนโลยีของชาติมหาอำนาจอย่างรัสเซียโดยตรงเลยค่ะ
ครับผม และเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ เราก็ขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดที่มันต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมานะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในตอนนี้หรอก แต่ก็น่าสนใจให้เราไปขบคิดกันต่อครับ คำถามก็คือ ยุทธวิธีการใช้โดรนที่อาจจะต้นทุนต่ำกว่า แต่ว่ามันชาญฉลาดเพื่อโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีมูลค่ามหาศาลแบบนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการออกแบบระบบป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็ส่งผลต่อสมดุลทางทหาร ในความขัดแย้งอื่นๆ ทั่วโลกในอนาคตไปอย่างไรบ้าง
อืเป็นคำถามที่ใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ความเปราะบางของระบบป้องกันราคาแพง ที่ถูกเปิดเผยในครั้งนี้เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับประสิทธิภาพที่แท้จริงของระบบป้องกันที่ซับซ้อนมากๆ เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่มันพัฒนาไปเร็วเหลือเกิน เป็นคำถามที่น่าติดตามจริง ๆ ครับสำหรับอนาคต